วิเคราะห์บอลลำพูน vs ราชบุรี 17 พฤษภาคม 68 ราชันมังกรจัดเต็ม ลุ้นเข้าชิงรีโวคัพ วิเคราะห์บอลลำพูนวอริเออร์พบราชบุรี FC ศึกรีโวคัพ 2024-25 รอบรองวันเสาร์ที่ 17 พฤษภาคมนี้เวลา 19 นาฬิกาที่ชลบุรีไดกิน สเตเดียมลุ้นราชันมังกร ส่งชุดใหญ่ หวังเช็คบิลราชันโคขาว ตีตั๋วลุยนัดชิงถ่ายทอดสดทรูบอลไทย 1. วิเคราะห์บอลรีโวคัพฤดูกาล 2024-2025 ถ่ายทอดสด True Visions และแอปพลิเคชัน True Visions Now ช่อง True บอลไทย 1. สนาม ชลบุรีไดกินสเตเดียมจังหวัดชลบุรี ลำพูนวอริเออร์ผ่านรอบ 8 ทีม ด้วยการชนะการท่าเรือ FC 2-0 เป็นผลงานที่ดีที่สุดในถ้วยนี้รอบ 14 ปีเกมนี้ไม่มีปัญหานักเตะติดโทษแบนแกนหลักอย่างวิกเตอร์ กาโดโซ กิลเยเม่ เนเกบา โมฮัมเหม็ด ออสมานอ เอลิซิโล บาติสตา เอนริเก ลินาเรส ออสคารี เคโคเนน มองมองและวินต่างชาติ 7 โควต้าลงครบขณะที่แข้งไทย อัครพงษ์พุ่มวิเศษ และอนันต์ยอดสังวานยังพร้อมลงสนาม ราชบุรี FC ผ่านรอบ 8 ทีมสุดท้าย ด้วยการบุกชนะสิงห์เชียงราย 2-1 หรือลุ้นแชมป์ถ้วยนี้ถ้วยเดียวหลังพลาดท่าแพ้ เมืองทองยูไนเต็ด 2-3 รอบรองช้าง FA คัพเกมนี้ไม่มีผู้เล่นติดโทษแบนส่วนรายของโจนาธานเข็มดีแนวรับทีมชาติไทย ยังอยู่ในช่วงเรียกความฟิตผู้เล่นหลักเกมนี้จะมีกาเบรียลมูตอมโบ เปโดรตานาซู คิมจีมิน มาตินเอนจีวา เจสซี่เคอแรน รวมถึงนักเตะไทย ที่เป็นเบอร์ท็อปทั้งชินพัฒน์ลีออกจักรพันธ์แก้วพรหม ธนวัฒน์ ซึ่งจิตถาวรและกฤษณนท์ศรีสุวรรณ ผลงานพบกันคู่นี้เจอกันมา 7 นัดลำพูนวอริเออร์ชนะ 1 นัด เสมอ 3 นัด ราชบุรี FC ชนะ 3 นัด ลำพูนวอริเออร์ยิงได้ 4 ประตูส่วนราชบุรี FC ยิงได้ 10 ประตู ความน่าจะเป็นของเกม ลำพูนหากได้เล่นในรังจะเก่งและแข็งแกร่ง แต่การเล่นเป็นทีมเยือนผลงาน ยังไม่ดีเท่าไหร่เกมนี้ก็แข่งขันสนามเป็นกลางขณะที่ราชบุรีชั่วโมงนี้ก็ถือว่าแกร่งมากแม้เพิ่งจะตกรอบ FA คัพมาก็ตามแต่ก็เนื่องจากสภาพสนามที่มีฝนตกทำให้เล่นในรูปแบบของตัวเองไม่ได้นัดนี้ 2 ทีมพร้อมมาก หากฝนไม่ตกราชบุรีที่แดนกลางแกร่งมากน่าจะเอาอยู่ได้ ฟันธงอยู่ราชบุรี FC ผลการแข่งขันที่คาดลำพูนวอริเออร์แพ้ราชบุรี FC 0-1